สวัสดีครับ เคยคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าวันดีคืนดีบัตรเครดิตของเราโดนแฮกขึ้นมาเนี่ย ใครกันแน่ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีประวัติศาสตร์คดีหนึ่งครับ เป็นคำพิพากษาของศาลฎีกาที่บอกเลยว่าได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ และก็ส่งผลโดยตรงกับทุกคนที่พกบัตรเครดิตในกระเป๋าสตางค์เลยครับ อ๋อ และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ต้องขอแจ้งก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดในนี้เป็นการสรุปมาจากข้อมูลจริง โดยมี เอ ไอ เข้ามาช่วยเรียงเรียงบทสนทนาและสร้างเสียงบรรยายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นง่าย ๆ ครับ จากแค่กระดาษแผ่นเดียว ใช่ครับ บิลค่าใช้จ่ายปริศนาที่โผล่ขึ้นมาแบบไม่มีใครคาดคิด และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุด เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้าเราไม่ได้ใช้ แล้วใครล่ะที่ต้องเป็นคนจ่าย เราในฐานะเจ้าของบัตร หรือว่าธนาคาร เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับของผู้ชายคนหนึ่ง เราจะเรียกเขาว่าคุณทอก็แล้วกันนะฮะ อยู่ดีๆเลยครับ เขากลายเป็นจำเลยในศาลถูกฟ้องร้องเพียงเพราะแค่ยืนยันว่า ผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้ ผมก็ไม่จ่ายสิ แล้วการยืนหยัดของเขานั่นแหละครับ ที่นำไปสู่คำตัดสินที่ต้องบอกเลยว่าพลิกประวัติศาสตร์ แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างสำหรับคนใช้บัตรเครดิตอย่างเราๆไปเลย โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคู่ชกบนสังเวียนนี้เป็นใคร มุมแดงคือสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ครับ ส่วนมุมน้ำเงินก็คือลูกค้าตัวเล็กๆ แค่คนเดียว เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ วันหนึ่งคุณทอก็เปิดดูใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต เหมือนที่เราทำกันทุกเดือนเนี่ยแหละครับ แต่แล้วก็ต้องช็อก เพราะมันมี เจ็ด รายการแปลกๆโผล่ขึ้นมา ที่เขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าไม่ได้ใช้ แล้วยอดรวมทั้งหมดนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทถ้วนครับ แล้วคุณทอทำไงต่อ เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขาทำทุกอย่างที่ควรทำ แล้วทำทันทีด้วย ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ โทรหาธนาคารบอกเฮ้ยอายัดบัตรด่วนเลย และที่สำคัญที่สุด ยืนยันเสียงแข็งเลยครับว่าหนี้ก้อนนี้ผมไม่ได้ก่อ ผมไม่จ่าย แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ สิ่งที่เราคาดหวังคือ ธนาคารจะช่วยสืบสวนหาคนผิดใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ ธนาคารกลับยื่นฟ้องคุณทอซะเอง ฟ้องเพื่อให้เขาจ่ายหนี้ก้อนนั้นให้ได้ และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของมหากาพย์การต่อสู้ที่ลากยาวไปจนถึงชั้นศาล ทีนี้มาดูครับว่าในศาลเขาสู้กันด้วยเหตุผลอะไร ฝั่งธนาคารบอกว่า ก็นี่ไงในสัญญาระบุไว้ชัดเจน ว่าผู้ถือบัตรต้องรับผิดชอบทุกรายการที่เกิดขึ้น แล้วเราก็มีบันทึกธุรกรรมเป็นหลักฐานด้วย แต่ฝั่งคุณทอสวนกลับไปว่า เดี๋ยว ผมเป็นผู้เสียหายนะ แค่มีรายการโผล่ในบิลเนี่ย มันพิสูจน์ได้เหรอว่าผมเป็นคนรูด ธนาคารต่างหากที่เป็นเจ้าของระบบ คุณนั่นแหละที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าผมเป็นคนใช้จริง และแล้วหลังจากสู้กันมาอย่างยาวนาน คดีนี้ก็เดินทางมาถึงจุดที่พีคที่สุดครับ ศาลฎีกา คำตัดสินจากศาลนี้ ถือว่าเป็นอันสิ้นสุด ไม่มีอุทธรณ์อีกต่อไป ต้องบอกว่าสิ่งที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายในวันนั้น มันไม่ใช่แค่เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทของคุณทอคนเดียวนะครับ แต่มันคืออนาคต คือหลักการที่จะกลายมาเป็นบรรทัดฐานให้กับผู้ใช้บัตรเครดิตอีกเป็นล้านล้านคนในประเทศนี้เลย และในที่สุดคำตัดสินก็ออกมาครับ ศาลฎีกา มีคำพิพากษา ยกฟ้องครับ ยกฟ้อง นั่นหมายความว่า คุณทอชนะคดี และไม่ต้องจ่ายเงินแสนกว่าบาทนั้นเลย แม้แต่สลึงเดียว ทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ทำไม ทำไมศาลฎีกาถึงตัดสินแบบนี้ อะไรคือหลักการสำคัญที่พลิกเกมทั้งหมด เรามาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันครับ อย่างแรกเลยนะครับศาลท่านมองว่าคดีนี้มันไม่ใช่แค่คดีหนี้สินบัตรเครดิตทั่วๆไป แต่มันคือคดีผู้บริโภคครับ ซึ่งก็คือคดีที่ผู้ประกอบธุรกิจฟ้องร้องผู้บริโภค ซึ่งพอตีความแบบนี้ปุ๊บกฎกติกาการต่อสู้ในศาลเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เพราะมันจะมีกฎหมายพิเศษที่เข้ามาคุ้มครองผู้บริโภคโดยเฉพาะ และนี่คือหมัดเด็ดเลยครับ คือไพ่ตายของคดีนี้ ในกฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ภาระการพิสูจน์ พูดง่ายๆคือ หน้าที่ในการหาหลักฐานมายืนยันว่าใครทำอะไร มันจะตกเป็นของฝั่งผู้ประกอบธุรกิจครับ ซึ่งในเคสนี้ก็คือธนาคารเต็มๆเลย ดังนั้นเหตุผลที่ธนาคารแพ้มันก็เลยชัดเจนมากครับ หนึ่ง. คุณเป็นคนสร้างระบบบัตรเครดิตนี้ขึ้นมา คุณได้กำไรจากมัน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบความปลอดภัยของมันด้วย สอง. คุณกลับพิสูจน์ให้ศาลเชื่อไม่ได้เลยว่า คุณทอเป็นคนใช้บัตรจริง ๆ หรือแม้กระทั่งพิสูจน์ว่าคุณทอประมาทเลินเล่อทำข้อมูลหลุดไปเอง ก็พิสูจน์ไม่ได้ การมีแค่ใบแจ้งหนี้ลอยๆมาแผ่นเดียว มันเลยไม่มีน้ำหนักพอที่จะเอาผิดผู้บริโภคได้ครับ เอาละครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันให้อะไรกับเราในฐานะคนใช้บัตรเครดิตบ้าง มาดูกันครับว่า ตอนนี้เรามีสิทธิอะไรอยู่ในมือ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคำตัดสินนี้ไม่ได้สร้างกฎหมายข้อใหม่ขึ้นมานะ แต่มันเป็นการย้ำ เป็นการยืนยัน หลักการที่มีอยู่แล้วให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมีเกราะป้องกันทางกฎหมายที่แข็งแกร่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าโชคร้ายเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา จำสามขั้นตอนนี้ไว้ให้ดีเลยครับ และต้องทำให้เร็วที่สุดด้วยนะ หนึ่ง. รู้ตัวปุ๊บโทรแจ้งธนาคารทันทีครับ บอกให้อายัดบัตรเลย สอง. ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร ย้ำนะครับ เป็นหนังสือปฏิเสธการชำระหนี้ในรายการนั้นๆ ส่งให้ธนาคารภายใน หกสิบ วันนับจากวันที่ได้รับใบแจ้งหนี้ และ สาม. สำคัญมาก เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้กับตัวครับ บันทึกการโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ สำเนาหนังสือที่ส่งไป ใบแจ้งความ ทุกอย่างคืออาวุธสำคัญที่จะใช้ปกป้องสิทธิ์ของเรา แต่ก็จะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ แบบนี้แปลว่าถ้ามียอดแปลกๆโผล่มา เราก็เพิกเฉย ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้สิ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว คำตอบคือ ไม่ใช่เด็ดขาดนะครับ กฎหมายให้ความคุ้มครองเราก็จริง แต่การลงมือทำอย่างรวดเร็ว การแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา นั่นแหละครับ คือเกราะป้องกันชั้นแรกและชั้นที่ดีที่สุด จำไว้นะครับคำพิพากษานี้ให้อำนาจกับเรา แต่ความรับผิดชอบในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ก็ยังคงเริ่มต้นที่ตัวเราเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ